โดยพิธีกรรมภายในงานเริ่มด้วยพิธีอาราธนาศีลห้า ก่อนที่กัลยาณมิตรสมัยเลิศพิชาชาญ และกัลยาณมิตรจุฬามาศบุญสกุลเจริญ จะได้นำกล่าวคำถวายมัตตกภัตตาหารเป็นสังฆทาน ส่วนกัลยาณมิตรจันเพ็ญสุรศร และกัลยาณมิตรอาภรณ์มินิฮาร่า ได้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ภาคบ่ายเป็นพิธีบุพเปตพลี โดยมีกัลยาณมิตรจันเพ็ญสุรศร ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนบูชาพระพุทธ กัลยาณมิตรจุฬามาศบุญสกุลเจริญ จุดเทียนธูปบูชาพระธรรม และกัลยาณมิตรจันเพ็ญนิชิโอกะ จุดธูปหน้ารูปผู้วายชน จากนั้นคณะสงฆ์ห้ารูปได้สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม ส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล และถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้พระสราวุธ ญาณสโร ท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคล และอุทิศบุญนี้ให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วทั้งหลาย จากนั้นพระอมรินทร์สันติธัมโม ได้นำท่านเจ้าภาพและสาธุชนทุกท่าน นั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนา อธิษฐานจิต และสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พร้อมทั้งถวายดอกไม้บูชาแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ